เดโมแครตเผยข้อเสนอที่จะจ่ายเงิน 3,600 เหรียญให้แก่เด็กที่อายุต่ำกว่า 6 ปี และ 3,000 เหรียญแก่เด็กที่มีอายุตั้งแต่ 6 ถึง 17 ปีนะคะ โดยเสนอให้จ่ายเงินเป็นรายเดือน เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ส่วนใครบ้างที่จะได้รับคุณสมบัติเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ Congressional Budget Office ก็ได้ออกมาเตือนนะคะว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมง จะส่งผลให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมากกว่า 1,400,000 คน ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการยกระดับฐานะของคนกลุ่มที่ยากจนกว่า 900,000 คน ที่จริงแล้วเรื่องนี้ดีหรือไม่กันแน่ อัปเดตการถอดถอนทรัมป์ล่าสุดที่จะมีการเริ่มต้นในวุฒิสภาสหรัฐในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว เรามาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกาและอัปเดต stimulus check 3 ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ในทุกๆวันลีก็จะมารวบรวมสรุปข่าวสารสำคัญสำคัญต่างๆในอเมริกานะคะ ที่มีประโยชน์ต่อคุณ และก็รายงานให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่ายที่สุด หากใครชอบหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์อยากจะสนับสนุนช่อง LEE USA ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้านล่างนะคะ และหากใครไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญสำคัญต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะ อัปเดต stimulus check รอบ 3 ล่าสุด สภาสหรัฐได้ผ่าน Budget Resolution ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการผ่านบิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญที่มีเช็ครอบ 3 1,400 เหรียญอยู่ในนั้น และจะมีการผ่านมติโดยไม่ต้องพึ่งเสียงของ Republican ส่วนจะผ่านเมื่อไหร่นั้น Nancy Pelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็บอกนะคะว่าจะผ่านออกมาอย่างแน่นอนก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไปต่อกันที่ข้อเสนอล่าสุดของทางเดโมแครตนะคะ ที่มีการเสนอให้จ่ายเงิน 3,600 เหรียญแก่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปี และ 3,000 เหรียญสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 6 ถึง 17 ปี โดยจะมีการจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคม หรืออีกไม่ถึง 5 เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็เป็น Child Tax Credit นะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กก็จะได้รับเงินส่วนนี้อยู่แล้วในทุกๆ ปี ตอนไปทำภาษี ที่ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 2,000 เหรียญต่อปีสำหรับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 17 ปี ซึ่งก็จะจ่ายปีละครั้งนะคะ แต่ว่าในข้อเสนอใหม่ล่าสุดนี้ เสนอให้จ่ายเป็นจำนวนเงินที่มากขึ้นและถี่ขึ้น หรือว่าจ่ายในทุกๆเดือน สมมุติว่าบ้านไหนมีเด็กอายุ 5 ขวบนะคะ ซึ่งตามข้อเสนอใหม่นี้ก็จะได้รับเงินคนละ 3,600 เหรียญ แทนที่บ้านนั้นจะไปรับเงิน 3,600 เหรียญทีเดียวตอนไปเสียภาษี บ้านนั้นก็จะได้รับเงินเดือนละ 300 เหรียญ เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคม 2021 นะคะ และก็จะจำกัดเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีรายได้ต่ำกว่า 75,000 เหรียญต่อปีนะคะ หรือคู่สมรสที่มีรายได้รวมกันต่ำกว่า 150,000 เหรียญต่อปีเท่านั้น ในวันนี้ลีก็อยากจะขอถามทุกคนนะคะว่า ในการจ่าย Child Tax Credit ควรจะจ่ายทีเดียว 3,000 เหรียญต่อปีไปเลย หรือแบ่งจ่ายเดือนละ 250 เหรียญดีกว่ากัน ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ซึ่งก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าตอนนี้เป็นเพียงข้อเสนอเท่านั้น ยังไม่มีผลบังคับใช้ใด ๆ ทั้งสิ้น และหลังจากที่มีข้อเสนอนี้ออกมานะคะ ก็ได้รับคำวิจารณ์ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะคะ วิจารณ์กันมากมาย ทางฝั่งเดโมแครตก็บอกว่าการกำหนดจ่ายเงินส่วนนี้ โดยดูรายได้จากปีก่อนหน้า เพื่อที่จะจ่ายเงินตามรายได้ส่วนบุคคลในปีถัดไป อาจจะทำให้มีการจ่ายเงินส่วนนี้ที่ไม่ตรงนะคะ อาจจะน้อยหรือมากกว่าที่คนควรจะได้รับ และสำหรับคนที่ได้รับเงินจากรัฐมากกว่าที่ตนเองควรจะได้ อาจจะต้องเจอกับการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังเพิ่มเติม ซึ่งนั่นก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหามากมายในภายหลัง ส่วนทางฝั่ง Republican ก็เห็นว่า อยากจะเพิ่ม Child Tax Credit สำหรับครอบครัวชาวอเมริกันที่ทำงานหนัก และเสนอให้เพิ่มเป็น 3,500 เหรียญนะคะ และ 4,500 เหรียญสำหรับเด็กเล็ก นั่นก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะของเรื่อง Child Tax Credit ซึ่งท้ายสุดแล้วทางสภาสหรัฐจะตกลงกันได้ที่ตรงไหนเมื่อไหร่ เราก็ต้องมาคอยฟังกันอีกทีนะคะ ส่วนการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมง ที่ตอนนี้ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าจะไม่มีอยู่ใน stimulus package ฉบับนี้ แต่อาจจะมีการเสนอเข้าสภาในภายหลังนะคะ โดยเสนอให้ค่อยๆ ขึ้นค่าแรงให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมง ก่อนปี 2025 ล่าสุดทาง CBO หรือว่าสำนักงานงบประมาณสภาสหรัฐ ก็ได้ออกมาเตือนนะคะว่า การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ว่านี้จะส่งผลให้มีผู้คนตกงานมากกว่า1ล้าน4แสนคน ซึ่งเหตุผลก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ การขึ้นค่าแรงทำให้ผู้ประกอบการต้องเพิ่มต้นทุนในการผลิตสินค้าหรือบริการต่างๆ เมื่อต้องจ่ายค่าแรงพนักงานในชั่วโมงที่สูงขึ้น อาจจะไม่สามารถจ่ายค่าแรงให้พนักงานทุกคนไหวนะคะสำหรับผู้ประกอบการ จึงอาจจะต้องมีการตัดพนักงานออกเพื่อลดต้นทุนนะคะ แล้วก็รักษาธุรกิจให้รอด นอกจากนั้นก็ยังกล่าวต่อนะคะว่า ผู้ประกอบการจะมีการเพิ่มราคาสินค้าและก็บริการต่างๆ ให้สูงขึ้นนะคะ หากมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้บริโภคอย่างเราๆ พอผู้ประกอบการเพิ่มราคาสินค้า ข้าวของก็จะแพงมากขึ้น ผู้คนอาจจะออกไปใช้จ่ายลดลงนะคะ เพราะว่าของแพงขึ้น และท้ายที่สุดก็จะส่งผลกระทบไม่ดีต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง นั่นก็เป็นรายงานจากสำนักงานงบประมาณสภาสหรัฐหรือว่า CBO นะคะ แต่ในทางกลับกันก็มีหลายฝ่ายนะคะ เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็มองเห็นถึงข้อดีของเรื่องนี้ โดยมองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะเป็นการยกระดับฐานะของผู้คนที่ยากจน หรือคนที่มีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ให้สูงเพิ่มขึ้น โดยคาดว่าจะมีผู้คนจำนวนกว่า 900,000 คนนะคะ ที่จะรอดพ้นจากความยากจนหลังจากการขึ้นค่าแรง แต่อย่างที่ว่านะคะ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมง อาจจะทำให้มีผู้คนตกงานหลักล้านคน และคนเหล่านี้อาจจะต้องไปพึ่งพาโปรแกรมประกันสุขภาพฟรี food stamp รับอาหารฟรีต่างๆ จากรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายจ่ายให้รัฐบาลในทางอ้อมนะคะ ในการที่จะนำเงินมาใช้จ่ายในส่วนนี้ แต่อีกความเห็นหนึ่งก็มองว่า หากเพิ่มค่าแรงให้สูงขึ้น คนยากจนก็จะน้อยลง จากเดิมที่เคยขอ food stamp ต่อไปก็ไม่ต้องขอแล้ว เพราะว่ามีรายได้ที่สูงขึ้น ซึ่งก็มีข้อโต้แย้งอีกนะคะกับความคิดเห็นนี้ โดยมองว่าบางคนหลังจากที่ได้รับเงินที่สูงขึ้น อาจจะเลี่ยงการเสียภาษี แจ้งรายได้ต่ำเหมือนเดิม เพื่อไปรับ benefit ต่างๆ บริการต่างๆ ฟรีจากรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายคนกลุ่มนี้นะคะ ก็อาจจะได้ทั้งขึ้นทั้งร่องนั่นเอง แล้วคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในสหรัฐ ทุกคนสามารถแสดงความเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ไปต่อกันที่ข่าวการถอดถอนโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะคะ ที่จะเริ่มต้นในวุฒิสภาสหรัฐพรุ่งนี้เป็นวันแรก ซึ่งการถอดถอนทรัมป์ให้สำเร็จนั้นก็จะต้องใช้เสียงข้างมากถึง 2 ใน 3 ในวุฒิสภาสหรัฐถึงจะผ่าน ทางสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐหลายท่านก็ออกมาให้ความเห็นนะคะว่า การถอดถอนครั้งนี้จะจบลงอย่างรวดเร็วภายในต้นอาทิตย์หน้า ซึ่งที่จะมีการจบลงอย่างรวดเร็วก็คือในกรณีที่ไม่มีฝ่ายใดเบิกพยานหรือว่าหลักฐานต่างๆ ทางด้านเดโมแครตก็ได้กล่าวว่าไม่มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องฟังความจากทรัมป์หรือพยานอื่นๆ เพราะมีหลักฐานมากมายที่สามารถยืนยันได้ว่าทรัมป์นั้นผิดจริง ส่วนทางสวริพับลิกันหลายท่านรวมถึงโรเจอร์วิกเกอร์นะคะ ก็รู้สึกไม่พอใจที่ทางสภาสหรัฐทำเรื่องของการถอดถอนทรัมป์โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ นอกจากนั้นก็ยังกล่าวต่อนะคะว่าโจไบเดนอยู่เฉยๆ ปล่อยให้สภาสหรัฐดำเนินเรื่องนี้โดยไม่ทำอะไรได้อย่างไร โดยกล่าวว่าโจไบเดนควรจะออกมาหยุดเรื่องนี้นะคะ หรือทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าได้ให้สัญญาไว้ว่า หลังจากเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ จะทำให้สหรัฐอเมริกามี unity หรือความสามัคคีกันเกิดขึ้น ทางด้านลินซี่แกรมจากพรรคริพับลิกันก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนะคะ เพราะมั่นใจอย่างมากว่าการถอดถอนครั้งนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะเชื่อว่าสวริพับลิกันส่วนใหญ่จะไม่โหวตถอดถอนทรัมป์อย่างแน่นอน วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย